สวัสดีค่ะ นางธนันพรปานกำเนิดนะคะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเครื่องแกง3ตำบลค่ะ เครื่องแกงมี3เครื่อง มีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ เครื่องแกงคั่วกลิ้งค่ะ สมาชิกหมู่บ้านละ20คน รวมตัวกันก็100คน100คนก็ช่วงนั้นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำด้วยก็เลยรวมตัวกันมา ผลิตเครื่องแกงมาตั้งกลุ่มตั้งเป็นกลุ่ม
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาประมาณ6ปีค่ะพช.ก็เป็นตัวหลักพช.เกษตร อบต.3ตำบล แล้วก็สภาเกษตรจังหวัด ก็หลายหน่วยงานค่ะหลายหน่วยงาน จุดเด่นของเราส่วนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นขมิ้นตะไคร้เราจะนำวัตถุดิบภายในชุมชนมาผลิต ตอนนี้งบประมาณที่ได้เราก็จัดสรรให้สมาชิกทุกหมู่บ้านปลูกขมิ้นนำมาภายในกลุ่มนำมาจำหน่ายในกลุ่ม แต่เครื่องแกงเราก็ขายดีนะคะก็เลยต้องเอาจากตลาดกลางด้วย
แล้วคือผลตอบรับตอนช่วงแรกช่วงนี้คือแบบลูกค้าเป็นคนกลุ่มไหนคะส่วนมาก
ตอนแรกขายไม่ได้เลยค่ะตอนแรกผลิตครั้งแรกสมาชิก100คนออกหมดเหลือ20คนค่ะเพราะว่าตอนนั้นเรายังอะไรเขาเรียกคำผิดคำถูกอะนะเราไม่รู้ตลาดเราไม่รู้อะไรยังไงว่าเป็นยังไงเราก็มีจุดเริ่มต้นตอนนั้นผลิต6ครั้งขาดทุนหมดเลยเริ่มมาได้กำไรครั้งที่7ก็จับจุดถูกว่าเราต้องอย่างนี้นะวัตถุดิบเราต้องอย่างนี้นะก็มีคนมา นำเสนออะไรก็มีอะไรเขาเรียกผู้ใหญ่ใจดีที่คิดจะสนับสนุนเราก็มีมาแนะนำ
ฟังนิดนึง
แกงส้มนะคะ แกงส้มก็จะหอมอร่อยค่ะ แกงกะทินะคะ แกงกะทิใช้ได้หลายรูปแบบแกงเทโพก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้ แกงคั่วกลิ้งอันนี้สุดยอดของ3ตำบลเลยนะคะเครื่องแกงอร่อยแกงคั่วกลิ้ง3ตำบลเลยค่ะ ทุกงานต้องมีเครื่องแกงคั่วกลิ้งภายในจุฬาภรณ์ค่ะ มีวางจำหน่ายที่นี่เลยค่ะลาดวัฒนธรรม3ตำบลและก็ ที่ถนนคนเดินวันจันทร์แล้วก็ที่บ้าน ตลาดเปิดท้ายวันศุกร์ที่บ้านของพี่เอง มีจำหน่ายทุกวัน